สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะพากันไปทำคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับเก็บแมงจีซอนพี่น้อง
เริ่ม
บ้านหนองกุ้งครับผม อำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬครับไป ไปกันครับผม
มาแล้วก็ไป
เซียนยุทธ เซียนมอดนะฮะ แล้วก็ ช่างเอครับผม เจอกัน เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งทาง โอ้โห เอ้า ย่างเอาเป็นอย่าง โมย่างเอาอ่ะ นี่ครับผม แล้วก็มาถึงแล้วนะครับผม
เดิน
นี่ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ต้องให้คนมีไฟนำทางนะครับ เอาถ้าถ้าเขาเสียงดังนี่มันบินหนีได้เป็นบ่ ว่าจังไหนเซียน
มันลงน้ำ
อ๋อ คือมันลงน้ำแล้ว แม่นบ่
นี่ละรุ่นเลยนี่
นี่ครับผมครับ นี่ เนี่ยเซียนเซียนยุทธครับผม กำลังจะเอ่อ เก็บ เอ่อเราใช้ตะกร้าใช่ไหมครับ ใช้ตะกร้าเก็บนะครับนี่ครับผม ดูครับดู วิถี บ้านๆครับผมวิถีบ้านๆ เซียนยุทธครับผม ใช้ยาอย่างนะ ยุทธเราเบิด ยุทธเหล้าเบิดนะครับยุทธเหล้าหมด อืม เราก็จะมีไฟนะฮะเป็นไฟหนึ่งดวง มีกระมังนะฮะ แค่นี้ฮะแล้วก็มีอะไรบ้าง นี่มาดูมาดู มาเบิ่งครับพี่น้อง เข่งเข่ง อุปกรณ์เราก็จะมีแค่นี้นะฮะอ๋อก็มีรถอีกหนึ่งคันนะฮะเพื่อใช้แบต สุดๆประมาณอ่า หาขีด จะชั่วโมงนี่ สองชั่วโมง ครึ่งโล ถ้าโอ้ยสอดแจ้งนี่
ประมาณ โลโลกว่า
อืม
มันจะลง ตั้งแต่ประมาณ สองทุ่มไปหาสี่ทุ่มห้าทุ่ม หลังจากนั้นมันก็จะบางๆ
อืม อ๋อแล้วก็ขับรถกลับ
เมื่อเบ็ด
ดูครับ Fast นี่ครับ Fast and Furious ไม่รู้ภาคไหนนะครับ ไม่รู้ภาคไหนเรามาดูข้างในรถกันนะครับผม อ๋อมันมาลงเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะครับผม อ่าถ้าใครสนใจนะฮะอยากรู้อยาก ติดตามนะครับก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวเราบอกวิธีนะครับผม อย่าลืมกดติดตามก่อนนะครับต้องกดติดตามก่อนนะครับ อ่ะ เจอกันในขั้นตอนต่อไป โอเค เสียนคำว่าครับไม่อย่างนี้
มาเล่น
มาเล่นเนาะตอบได้ดี ไปกลับบ้าน ครับผมวันนี้เราก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ไปเอ่อยามอย่างนะ แมงจีซอน แมงจีซอนนะครับอาจจะมืดนิดนึง เซียนยุทธนะ
ซื้อ ซื้อซื้อเกาหลีเนี่ย จีซอน
จีซอนซอนอ๋อโอเคก็จะมีทีมงานเรานั่งรอนะฮะผมเรามาดูกันครับว่ามีใครบ้างสำหรับคลิปนี้ก็พอกันแค่นี้นะครับผมพอละ เบิ่งแค่แมงจีซอนก็โอเคแล้วล่ะครับได้วังโลหนึ่งนี่แหละครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ซื้อได้ หรือใครอยากเห็นก็ ทักมาในคอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายแน่มือนะบ๊ายบายนะ เจอ เจอกันคลิปต่อไปครับผม See you again.